มีคนคิดเหมือนกัน ตอนสโมสรประกาศเสื้อก็คิดในใจนะว่ามันต่างจากเสื้อเก่ายังไง จากใจแฟนผีปลอมที่พยายามจะสะสมเสื้อทุกๆปีเนี่ยก็อยากให้เสื้อมันแตกต่างกันหน่อยนะ มันจะได้รู้สึกคุ้มหน่อยว่า เอ้ยมันแปลกใหม่มากขึ้น แล้วก็สะสมเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า เอ้ยเราได้เสื้อตัวใหม่จริงๆนะ คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อ แต่ไอ้จงแม่ง ทั้งบ่นทั้งซื้อ <laughs> สนับสนุนแม่งทุกปีนี่แหละแฟนผีปลอมๆอย่างผม เสื้อฤดูกาลใหม่เนี่ยมันไม่ต่างจากเดิมใช่ไหมแต่ฟอร์มของทีมเนี่ยช่วยต่างจากเดิมด้วยฤดูกาลใหม่จะตกชั้นเอานะ เท่ดีเหมือนกัน เออผมชอบลายนี้ด้วย ที่เขาบอกว่าเป็นลายแบบโอลด์แทฟฟอร์ดอะไรนะ ผมก็ดูไม่ออกกันมันโอลด์แทฟฟอร์ดกี่โมงวะ เออเป็นรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะยี่สิบหก ปีที่แมนยูเนี่ยเล่นลายแขนเสื้อเป็นพิเศษ เหมือนกับเสื้อตัวนี้เลย สวยดีเหมือนกันสวยดีสวยดี ทั้งบ่นทั้งซื้อไอ้จง แฟนบอลปลอมแต่คนจริงครับ รีบเอาเงินค่าเสื้อผมไปซื้อกองหน้าสักคนด้วยแม่งไม่ไหวกับฮอยลุนละ